วันนี้เราจะมาทดสอบ Hand Stacker นะครับ ยกได้ 200 กิโลนะครับ ตัวนี้ถือว่าขายดีมากครับ ตัวนี้ยกสูงสุดได้ 1 เมตรนะครับ ต่ำสุด10 เซนครับ ตัวนี้งายาว 75 เซนติเมตรครับ ขวากว้าง 50 เซนครับ ขนาดล้อตัวนี้ล้อใหญ่ครับ 7 นิ้วครับ 18 เซนได้ครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่ใช้เท้าเหยียบนะครับ แล้วก็เอามือจับ นี่เป็นวิธีการยกนะครับ อันนี้เราจะปล่อยสินค้าลงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวปล่อยสินค้านะครับ อันนี้ก็จะค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ยกเครื่องอัดสายไฮดรอลิกนะครับ หนัก 200 กว่านะครับ ก็ยังยกได้สบายนะครับ